เอา
คอยเนี่ยแล้วยังไม่ได้
กูนี่แหละกูนั่งนี่แหละ
เอายาหาร้อย
เออ
น้องน้ำมนต์อีกดี
อืม
เอานี่น้องน้ำมนต์อันนี้ก็ของป้าไทยบ้าน ทอนหาซิป
ไม่มีทอนหมดกระเป๋า
เอาไม่มีทอนก็เอาตัวนี้ไป
เออ
อันนี้
เอาน้อย
อันนี้น้องน้ำมนต์
เออเอาเฮาได้หันเลย
และอันนี้เงินพันเงินไผ
พี่ยังไม่ได้รับไง มันมีแบ่งย่อยไง
เอาฮี
ค่าเค้กเท่าไหร่
โอ้โ
พี่ก็รอแบ่ง
มาก็ร้อย
ห
ย่อย
หนึ่ง
ร้อยร้อยหนึ่งเหรอ
ของป้าที่บ้านร้อยเท่าไหร่อยู่กับ
ร้อยสิบบาท
เออ
นางฟ้าตัวน้อยไม่อยู่เป็นเพื่อนกินข้าวเย็นแล้ว
ต้องเป็นคนจัดการเรื่องเงิน
อืม
เวดาจะทำอย่างไร
อันนี้ยังไม่มีตังค์ทอน
พี่แอน
เนาะ
ไหน
จะให้แบ่งพันมา
ค่าเค้ก
ไหนผู้
ทำไม
ฮะให้เสือเลย
ที่เหลือเฮาเสร็จนะเด้อเลย
ไป
อันนี้น้องน้ำมนต์
คนละห้าสิบอ่ะ ให้เสือเลยบอก
เซ็นเลย
โอ้การเขียนเป็นน้ำมนต์เขียนไม่เป็นเลย
นี่ไงเอาแย่งให้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขียนไปที่ละน้ำมนต์
อืมเอาแต่เขียนไม่เป็น
ฟังเขาอ่ะยาอาชี
อืม
ร้อยมันเวียนหัวมันเวียนหัว
เป็นระยาที่กันอยู่
บัดนี้
เดี๋ยวเป่าเค้กไม่ได้นะ
กันอยู่ที่เดียวกันอยู่เทิงนี่บ่
เออบัดนี้เหลือไอเสือเด้อที่ประทันได้เอาแต่เจ้าถือเงินลำไว้
วันเกิดใครเนาะนี่วันเกิดแม่ดานี่นา
มาอยู่ที่สว่างสว่างมามานั่ง
อืมแล้วก็ที่เหลือ
อ้าวไม่ใช่วันเกิดแม่ดา
ตรงนี้เมนเมน
ที่เหลือสามคนมา
เหรอ
มานั่งอยู่ตรงนี้ให้ที่สว่างสว่างหน่อย
ค่าเค้กกี่บาท ว่าเท่าไหร่
มานั่งอยู่ตรงนี้ให้มันสว่างสว่างเออไปอยู่ตรงมืดมืดเดี๋ยวยุงกัด
อืม
อืมใส่เข้าไปแต่รูปมาเหลือไอเสือคนเดียวแต่เงินอยู่กับย่าเด้อ
อืม อ่าอ่าอ่า
เข้าใจบอก
อืม
งานลำค่ะ เงินอยู่กับย่าห้าร้อย
อืม
ของไอเสือห้าร้อยนอกนั้นก็เป็นของเจ้าเบิร์ดทั้งสิ้น
เอาขึ้นมีเอาตัวนี้นับตัวนี้เลยแต่ปูมันได้อยู่นี่
ก็รวมไว้กับย่าเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ห้าร้อยนะนะมึงนู้นมันได้อยู่ได้
เอาเอาพี่เสือได้แล้วพี่เสือเอา
ได้แล้ว
ได้แล้วนี่อืมยังแต่ของน้ำมนต์
นอกนั้นก็เป็นเงินหยอด
รอเค้กค่ะ รอเค้กก่อน
กับข้าวของน้องน้ำมนต์แล้ว
เป็นเจ้าของน้องน้ำมนต์
อืม
แค่นั้นเรียบร้อยขโมยจอยเจิด เอาปิดประตู
อ่าไหนไหนปุ๊เค้กอ่ะ
เค้กก็อยู่ในรถหมดละ
บอกเออ
อ่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
โอ้ยจะเป็นฟาว
อ่ามีน้อยใจเย็นลูกใจเย็นเจ้าภาพงาน
จะตกแล้ว
ตกแล้ว เจ้าภาพงาน
อันนี้อันนี้ให้หนูเอากลับไปนะของป้าของป้าแตนลูก อันนี้ของป้าแตนเด้อ
ถ่ายแล้วบ่นี่ค่ะบอกพาวถ่ายแท้
ไม่ต้องเป่านะของป้าแตนเนาะเอาเมื่อละเมื่อลูก
จ้ะรอเค้กก่อน
ตายแล้ว
ว่าแต่หนูอยากเอา
อืม
ที่ออกมาอยู่บ่
เออ อัน อันนี้น่ะ อันนี้นะของป้าแตนลูก
เขาออกมาในร้านเลยนะทำเจ้าของร้านอยู่ในร้าน
อันนี้นะของป้าแตน อันอันนี้อันนี้ของป้าแตนให้หนู แล้วหนูก็ถือไปกับไปเป่ากับพี่ลีโอที่บ้านนะ
จ้า
ไม่ต้องเป่าอันนี้นะเป่าแต่คอของเฮาหั่นล่ะเพราะมันเอามือเป่ากับ
ใจเย็นๆนะลูก เดี๋ยวได้เป่าแน่นอนลูกจ๋า
เอาไปนั่ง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 ตรงนั้นนั่ง
กับพี่น้ำตาลกับพี่ลีโอเด้อ
นั่งนั่งเจ้าภาพนั่งเลยเจ้าภาพ
ตรงนั้น นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เจะภาพนั่งเจะภาพอย่าเดินไป
อ่าเจ้าภาพจะเดินไปเดินมานะเจ้าภาพนี่
มามาเจ้าภาพไปนั่งไปนั่งจ้ะเจ้าภาพดูให้พี่ดูให้แม่หน่อยเด้อ
อยากกินแล้ว
โอ
พี่เอาโทร้ศัพท์ย่ามาพี่
ยเจ้าภาพบอกอยากกินแล้วเจ้าภาพใจร้อนเหลือเกิน
น่าเอาโทรศัพท์ไปนู่น
พี่เอาโทรศัพท์มา
เจะภาพจะจะภาพ
นะเสื้อ
จะภาพยังมองไม่เห็นเค้กนะตอนเนี้ยจะภาพหลับตาก่อน
เออเออเจ้าภาพหลับตาก่อนเดี๋ยว
อาจจะภาพหลับตาก่อนลูก
เออ ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
มันเห็น นี่บอกเขายืน
อ่า
เออเออเดี๋ยวยิงจุดนะ
เจ้าภาพหลับตา
เออจะภาพหลับตาก่อนยังไม่เห็นเค้กนะ
แม่เอาไปหน่อย
เขาบอกเออเอาสีลุ้ง
สมมุติว่า สมมุติว่ายังไม่รู้ว่ามีการเซอร์ไพรส์นะ
กระเป๋า
อ่าสมมติสมมุติว่ายังไม่มีใครรู้ว่ามีเค้กหรือเปล่าเนาะ
สี่ขวบสี่อันตาไว้นะหลับตาไว้นะ
อ่า
นั่นแหละจ้ะ
ปาด
อื ม
เซอร์ไพรส์
อ่าแล้วยังใส่ยังใส่อ่ะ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 หลับตาหลับตาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เป่าเอ้ยยังไม่ได้ปัก ยังไม่ได้ปักเทียนเลย
อ่ะยังไม่เห็นยังไม่เห็นไม่ไม่ไม่รู้ว่าใหญ่หรือน้อย
นี่ใส่ใส่หมดเลย
โอ้ยลุ้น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 
อ๋อ
ใหญ่ว่า
อันนี้ก็อันนี้ของอ่า
ปิดตาเลยห้ามลืมตา
อันนี้ของเพื่อนเพื่อน YouTube นะอันนี้นะ
เอา
จ้า
สว
มีใครบ้าง
ของใครมาอยู่กันนะ
ของย่าซี
ย่าชิ
โอ้
โอ้ยทำไมกล้องไปตั้ง
ยยาดูเขา
ป้าปุ๊
แบบนั้น
อยู่ดิ
ลุงเสือ
ย่า
ป้าด
ย
ทำไมตั้งก
า
า
ล้องแบบนั้น
อ่าแล้วก็มีอีกก้อนหนึ่งของป้า
อ่า อ้าว
ผมเป็น
เอาให้
ไทยบ้าน
คนตั้ง
หน่อยผู้
กับป้าแอ
เอง
กำกับเอาให้หน่อย
น
ผมเป็นคนตั้งเองแหละ
อันนี้เอาไปในเทียนนี่เทียนนะ
อ่าผู้กำกับ
เทียนเอามาเอามา
เอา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 กล้องมาถอยมาถอยมาเออ
อ่าหลับตาลูกหลับตาหลับตายังไม่เห็น
ดูดูดู
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะ
เออ
จ้ายังไม่เห็นเลยไม่รู้จะ
เออโอเค สวยสวย
VIP ไงเมื่อกี้
อย่างไหน
เออเอาเอา
แต่ของป้าแตนเอาพิเศษของหนูเอาไป
เอ
จะบอกว่า
เป่าที่บ้าน
อ
อันเนี้ยเป็นเพิ่งออกใหม่เพิ่งมาวันนี้วันแรก
โอ
เหรอ โ
้
เป็นลายใหม่เพิ่งออก
อ้
หลับตาไว้หลับตาไว้
วันแรก
ทำไมมีน้อยทำไมได้สวยจังเลย โอ
อื้
ยอยากเห็นแล้วตอนนี้
ม ของของแอด
อ่า
เห็นแล้วอยากเห็นแล้วขวบแล้วนะ
แอนก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวให้ FC ดูดีกว่า
เออ
ปิดตาไว้
FC ดิ
ปิดตาไว้
ของแอดแอนกับป้าไทย
ปิดตาไว้ก่อนปิดตาไว้
กลับบ้าน
บ้าน
ก่อน
อันนี้
ย่ามีกี่ขวบ
อันนี้ของ
สี่ขวบสี่เล่ม
ของแม่สนิทโอ้โของแม่สนิทเซอร์ไพรส์มินน้อย
ของป้ากองแก้วป้าในบ้านให้มีน้อยแล้วนะคะสามร้อยบาทนะ
ป๊อ ด
อ่ะ
ค่ะ
ลืมตาแล้วเหรอ
อ้าว โอ
ทำไมอ่ะ
้
ยังไม่ได้ปักเทียนเลยอ่ะปักไปสี่อันปักไป
ย โอ้ ย
อันนี้ของใครมาปักเทียนด้วย
อืม
อ่ะอันนี้ของป้าแตนของป้าแตน
เอา
อ๋อ
ให้เอาไปไปไปเป่าเอา
มิว มิว
เอาไปปักที่บ้านโอ
ไปเป่าที่บ้าน
มิวบังเจ้าภาพนิดหนึ่งลูก
เคอันนี้เอาไปปักที่บ้าน
เอาไปเป่ากับพี่เลโอกับพี่นัก
มีบางเจ้าภาพหมดจอเลย
มิวบังเจ้าภาพหมดจอ
ตัง
แป๊บนึงหนูปัก
เลยมิว
เป่าอันเดียว
อยู่
อ่ะ
เออ ให้เห็นเจ้าภาพหน่อย
เช็คเช็คเช็ค
เอ้ยคือดาว
เช็คอยู่ไหนเช็ค
อืม
บูบูไปดิ
ไปเช็คกัน
เออ
ใช่เหรอ
เช็ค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 
ใช่เหรอลูกไฟเช็คค่ะ
เออ
ไปใช้
ไฟเช็ค ไฟเช็ค
ไฟเช็คค่อยหายลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดกระปุกมา
เออปิดเลยปิดเลย
อ่ะปิดไฟปิดไฟก่อน
ปิดไฟ
อ่ะ
ปิดไฟ
ก่อน ปิด
ปิดไฟ
ก่อน เ
ไฟก่อน
เร็
เย
เออเอาไฟ
ออ
ว
เช็คมา
้
ปุ๊บ
โอ้รู้สึกว่านางจะตื่นเต้นมากเลยนะ
พี่แอนจะจุดก่อนวะ
เออจุดก่อน อ่ะ
เอา
อ่ะ นี่ เอามิวจุด
เนี่ยเขาบอกพี่แอนจะจุดก่อน
บอกพี่จะเอาอันนี้
ของของป้าแอนกับของอ่าป้าไทยบ้าน
อืม
มันมันไม่หมด
อุ้ยสวยอันนี้ก็สวยนะ
จะได้ไปจุดนู้น
น่ารักดีเนาะ
น่ารัก น่ารักตะมุตะมิตาน่ารัก
น่ากินนะ
อืมเนาะ
อย่าเพิ่งดูเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
ตะอ้อตะแอะเนาะเป็นตาฮักเนาะ
อืม
มันจะไม่เซอร์ไพรส์มันไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ลูกไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็หลับตา
ปิดตาเท่านั้นห้ามลืม
เอา
นะฮะทุกท่านที่นะฮะรับชมจุดนี้ก็ส่งข้อความมาร่วม Happy Birthday ให้กับแอดมินน้อยได้เลยนะครับ
เอา
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นยังไม่เห็นข้างหน้านะ
เออตื่นเต้นตื่นเต้นเออยังไม่เห็นข้างหน้านะตอนนี้
ตอนนี้เห็นแค่ข้างหลัง
ตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลย
หลับตาอยู่ เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของใครอันเล็กๆนี่น่ารักจังเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ของเอสเอ็นกับป้าไทย
ของหนู
อ่าร้องเพลงร้องเพลง
บ้าน เอา
อ่ะ Happy
Happy
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
birthday เอายัง
birthday
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
พร้อมยัง
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy
Happy Day Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกครั้งหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะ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 อธิษฐานก่อนเรื่องอธิษฐานก่อน ขอให้
อธิษฐาน
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง
อธิษฐานก่อนลูก
ขอให้ตหนูโตไวๆหนูจะได้โตมาหนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆ
เออบัง
ให้หนูเป็นเจ้าคนในคนให้หนูเป็นพยาบาลนะคะ สาธุ สาธุ สาธุอะเปา
อ้าวเอา
ตัวนี้มันจะทำให้ดับนะ
เป่าลูก เอ้ย
อุ้ยเป่าหมด
เอ้ย
เออ
เร็วมาก
เอ้ย
เอ๊
เอ้
อ่ะเปิดไฟ
เอ๊
ย เปิดไฟเปิดไฟ
พี่หมิวเปิดไฟ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
อ่ะอ่ะหันมาหันมา
โอ
หันมานะนางอยากเห็นหน้า
้ย
ไปไปอวยพรให้
เด้ออะไร
เอ้
ร้าน
นะ
เอ๊
ย
ะ
อ่ะนี่นะคะ
นี่ไงมีน้อย
อ่ะ
ได้เค้กยังไม่พอนะคะทุกท่าน
พิเศษพิเศษ
โอ
พิเศษพิเศษค่าขนม
้พิเศษพิเศษ
อ่า
ของใครคะ
นะ
จาก
อันนี้จากคุณแม่สนิท
โอ
นี้
คุณแม่
่
ดาว
สนิท
แม่สนิทดาวไทยสงฆ์นะคะ มอบค่าขนมให้มินน้อยคลายวันคลายวันเกิด
อืม
ให้มินน้อยห้าร้อยบาทมินน้อยไว้สวยๆขอบคุณ
เอาไหว้สวย
ขอบคุณค่ะ
พูดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะแม่
คุณยาย
เหนียว
นี่นี่อยู่กล้องนี้ลูกอยู่
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณแล้วขอบคุณ
กล้องนี้อยู่กล้องนี้
ขอบคุณ
ค่
อ่
คุณแม่สนิท
ะ
า
ขอบคุณคุณแม่สนิทนะคะ
ค่ะอาพูดคุณแม่สนิทค่ะอ๋อวันนี้ไม่สบายเป็นหวัด
เสียงเซ็กซี่ใช่
ค่ะดีค่ะเดี๋ยว
เขาอยากกิน
จะ
ถ่ายภาพ
เค้กแล้ว
กินอย่าง
ป้าที่บ้าน
ว่า
เดียว
ป้าที่บ้าน
ฮะ
กดกดกด
กดอันนี้เหรอ
จับจับตังค์ลูกจับตังค์
เออ
เออโอเคขอบคุณค่ะ ไปซื้อขนมซื้อนมนะลูกนะ
โอเคค่ะอามา มาป่าดแล้วพี่เสือเออให้นางยายละ
เขาอยากกิน
ๆอาจจะกินด้วยเหรอ
เขาอยากกิน
เราอยากจะกิน
อยาก
แล้วเขาอยากกินแล้ว
ด้วย
กินแล้ว อยากกินแล้ว
อ้าว
เอามันจะเปื้อนได้
เออ อืม
เอาให้หลานจับ
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะตอนนี้
เลยแล้ว
เขามีที่ปาดมาให้ด้วยไหม
นางจกแล้วนะ
ไม่มีเราไม่ได้
ไม่มี
เออ
ซื้อ
แต่ของป้าแตนมีนะ
อ๋อมันต้องซื้อต่างหาก
แต่ของป้าแตนมีนะนะ
อ๋อป้าแตนซื้อมาด้วยอ๋อ
เออ
มันอยู่ไหนน่ะ
ก็อยู่ในถุงนั่นน่ะ
อันนั้นของอันนั้นมันมันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่
อืม
มันไม่ได้ต้องปาด
โอ้โหวันนี้ได้เค้กรูปสวยมากนะคะ
เหรอเออ
ขอให้มินน้อยเป็นเด็กดีนะคะ
อ่ะเอาเอาไอ้เนี่ยไปคว่ำเขาจะเอา
มันเป็นรูปอะไรอะฮะ
อะไร
ไปฝากไอ้
เล
เออเออ
นั่นเออ
ย
ฮะ
อ่ะมินน้อย อันนี้ได้อลูก
เอาตามันหายไปแล้วข้างหนึ่ง
อันนี้นะอันนี้ไปปิดนะ ถ้าจะเอากลับบ้านนะลูกนะ
กิโล เดี๋ยวใส่กระเป๋าเลยเด้อลูกเงินอยู่นี่เด้อเงิน
นี่นี่ปิดเด้อถ้ากลับกลับบ้าน
อันนี้
อยู่นี่เด้อ
ของแม่ดาให้นะแม่ดาจะอวยพรให้หนูนะ
อ่ะ
อืมมี
โอ
อ่ะนมมานมมาลูกนม้มา
พิเศษมีพิเศษ
มีพิเศษเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พิเศษพิเศษจากเบดา
ขอให้
พิเศษพิเศษ
ขอให้เจ้าอ้วนคือหมี ให้เจ้าพี่คือตุน
อ้าวอ้าว
ให้เจ้าขา คนคือหมักปักหมักแป้ง
ไม่เอา
ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ขอให้มีคนรักคนหลงให้คนแพงเด้อลูกเด้อให้เจ้าสุขภาพ
เออ ให้หลานกินขนม
ค่ะ
ร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กดีเด้อลูกเด้อ
เออให้หลานกินขนมก่อน
ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ
อืม อ่ะ
อ่าอันนี้
โต
เดี๋ยวมีพิเศษ
ต่อไป
ขึ้นหนูจะเป็น
มีพิเศษ
ต่อไป
เด็ก
อีก
พิเศษ
ดีหนูจะเป็น
มีพิเศษ
พิเศษ
เด็กดี
อีกจากป้าแอน
หนูจะเป็นเด็กดี
ของจากป้าแอน
พิเศษจากป้าแอน
อาอาอาจับ
ครับ
ขอ
ขอบคุณ
ขอให้เจ้ากินดีเอ่ออ้วนมินผีพีมัน
เอาเอาเลยเฮ้ยไหนวะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ไม่เอา
เออ
ขอให้เจ้ามีแต่ความสุข ขอให้เจ้าสุขภาพแข็งแรง
โตโตไง
ขอให้เจ้าโตขึ้น มีหน้าที่การงานขอให้เจ้า
ไปเอาเอาเงินให้ให้ย่าหน่อยในกระเป๋าย่าร้อยหนึ่งกระเป๋า
อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยลูกเด้
อย่า
ลาย
อ
ยอมเฮ้ย
นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
รักมีน้อยนะลูกนะหอมแก้มก่อนหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเยอะกว่าเราต้องเยอะกว่า
เอาเอาเอา
แก้มก่อน จ้าสุขสันต์วันเกิดลูกจ้า
อ่าใส่ถุง
อืม
เฮ้ย
หนีตายไปแล้วอีกใคร
เดี๋ยว
ฮะ
กินหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยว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 อยู่ไหน
เอา
ม่วงหรือเอาแบงแดง
เอา
กระเป๋าตังค์หาย
แดงแดงแดง
กระเป๋าตังค์หาย
เอา
กระเป๋าตังค์หายไปแล้ว
เออ
เอา
อ้าวหายไปไหน
ลมพัดขามันเล็กเกินไป
เอาเอาอ่ะพิเศษของใครอีก
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของย่าชี้ให้หนู
โอ้ยาชิด้วย
ให้หนูเอาไปซื้อ
โอ้โอ้มาแล้วมา
ขนม
โอ
แล้วแบงค์ม่วงแบงค์ม่วงเอ้ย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 
้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยลุ้นลุ้น
ของลูกเสือพิเศษ
ลุ้น ลุ้น
มีสองใบ
โอ้โห
มีสองใบ
โอ้โห
โอ
เสือพิเศษ
้
เสือพิเศษ
มีสองใบของลูกเสือมีสองใบ
อันนี้ของย่าเด้อให้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวให้เขาเลือกเองว่าเขาจะเอาใบไหนนะ
เออ
เอ
เอ้
เ
เออ
ย
อ
เออเดี๋ยวดูดูดู
ออ
เอ้ยเอ้ย
ดู
แต่ว่าอ่าดูขา
เฮ้ย
เอาเอามา
กล้องให้หน่อย
เฮ้ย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 
เมื่อกี้มันล่มแล้วเสือ
เอาลมแรง
อืม
จะเอาใบอะไร ระหว่างสี
เออใบไหน
เขียวกับแดงเอาใบไหน
เอาไปไหนลูกเอา
เฮ้ย
ไปไหนลูกไปไหน
ไปไหน
เอาไปไหน
อ่ะฮะ
เอ๊ะ
เอ้ย
เอ้ ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อันนี้แถมให้เลย แถมให้
โอ
เอ
เลย
้ย ฉลาดเลือกนะ
อ
เขาเลือกแบงค์แดง
ขอให้หนูทำยังไงก็ได้ให้มีเงินสิบล้านเร็วๆ
โอ
เสร็จแล้วหนู้ก็เปิดเซ
อืม
ตั้งเซเว่น
เว่นเป็นของตัวเอง
เออ
มีกิจการเหรอ
โอเคเปล่า
เอาพี่มิว
เดี๋ยวแม่หนูถูกลอตเตอรี่
เอามิวก็กินของน้องละ
อ่ะ สำหรับคลิป
เออ
เอามาแม่มาปาดเอามีดมาปาดแม่เหมียวอาจารย์มาลูก
นี้สวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเขามา
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ไม่ได้
เขา
เดี๋ยว
มีไม่ได้ไม่
กลัวหนีกลับ
มา
ได้ไปเอา
เขากลัวหนีกลับ
ไปไปตามแม่
แม่
ไปตามแม่มา
ไปตามแม่มาลูก
เออ ไปตามแม่มา
อยู่กับแม่ก่อน
อืม
โอ
อยู่กับแม่ก่อนเอา
้ย
อืม
ของย่าเท่าไหร่ละ
เออเท่าไหร่แล้วเอาออกเอา
อืม
ทั้งหมดนี่มีเค้กทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ย
ลงเซ พอแล้ว